สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว chontida Yu-iam เลขที่สอง ปวสหนึ่งคหกรรมอาหาร วันนี้จะมาพูดข้อควรปฏิบัติเกี่ยวกับการบริการในงานคหกรรม ความหมายของการบริการ การบริการที่ไม่มุ่งหวังสิ่งตอบแทนทางธุรกิจหัวใจหลัก อยู่ที่การดำเนินการเหล่านั้น เกิดจากความเอาใจใส่ปรารถนาเป็นผู้ให้มีความสุขแก่ผู้อื่น สอง ด้วยความรู้สึกเอื้ออาทรมีน้ำใจไมตรีอยากช่วยเหลือผู้อื่น หัวใจของการบริการ หนึ่ง ต้องมีความรวดเร็วทันเวลา สอง ต้องมีความถูกต้องชัดเจนงานบริการ สาม การจัดสถานที่ทำงาน สี่ การยิ้มแย้มแจ่มใสหน้าบาน ห้า การสื่อสารที่ดี หก การเอาใจใส่เขามาใส่ใจเรา มาตรฐานการต้อนรับผู้บริการ หนึ่ง สอบถามความต้องการของลูกค้า สอง สอบถามความต้องการโดยใช้คำพูดสวัสดีครับ ค่ะ สาม อำนวยความสะดวกแก่ผู้บริการด้วยความเต็มใจ สี่ ให้การต้อนรับผู้บริการด้วยอัธยาศัยที่ดี ห้า ถ้ามองสบตายิ้มแย้ม หก ขณะให้บริการต้องมีความกระฉับกระเฉง เจ็ด บริการผู้บริการทุกคน กลยุทธ์ของการให้บริการ สุดยอดของการให้บริการคือความพึงพอใจและความประทับใจดังที่กล่าว แล้วว่าผู้บริการเป็นกุญแจสำคัญที่ไขไปสู่การบริการที่ประทับใจ ลักษณะของการบริการที่ดี หนึ่ง ผู้รับบริการ ต้องมาก่อนเสมอ หรือหมายถึงคำนึงถึงบริการก่อนสิ่งอื่นใด สอง ผู้บริการถูกต้องเสมอ ไม่ว่าผู้บริการจะพูดหรือว่าทำอย่างไร สาม ให้บริการด้วยความยิ้มแย้มแจ่มใส ให้ผู้บริการรู้สึกอบอุ่นสบายใจ หัวใจนักบริการ เอส ยิ้มแย้ม และเห็นอกเห็นใจ อี ตอบสนองความรวดเร็ว อาร์ แสดงออกถึงความนับถือให้เกียรติ วี ให้บริการสมัครใจ ไอ รักษาภาพลักษณ์ของตัวเองและองค์กร ซี อ่อมน้อมสุภาพ อี กระฉับกระเฉงหรือกระตือรือร้น ขอขอบคุณทุกท่านที่รับฟังจนจบ ขอบคุณค่ะ